จังหวัดเชียงใหม่ค่ะทางด้านของโรงพยาบาลลำปางจัดการประชุมวิชาการแพทยศาสตร์ศึกษากระทรวงสาธารณสุขครั้งที่ ยี่สิบสาม เป็นเวทีแลกเปลี่ยนความรู้ด้านการแพทย์ที่จังหวัดเชียงใหม่ค่ะ ที่โรงแรม The Empress จังหวัดเชียงใหม่ นายแพทย์ภูวเดชสุรโคตรรองปลัดกระทรวงสาธารณสุขเปิดการประชุมวิชาการแพทยศาสตร์ศึกษากระทรวงสาธารณสุขครั้งที่ ยี่สิบสาม ซึ่งทางโรงพยาบาลลำปางจัดการประชุมเพื่อให้อาจารย์แพทย์ นักศึกษาแพทย์ นักวิชาการศึกษา และบุคลากรที่เกี่ยวข้อง แลกเปลี่ยนความรู้ บทเรียน และประสบการณ์ เกี่ยวกับการจัดการเรียนการสอนของทางการแพทย์ รวมทั้งสนับสนุนยุทธศาสตร์ด้านการพัฒนาทรัพยากรบุคคล ซึ่งถือเป็นศูนย์กลางสำคัญในการพัฒนาหลักสูตร กระบวนการการเรียนการสอน และการประเมินผล ซึ่งจะส่งผลถึงการผลิตแพทย์ที่มีคุณภาพให้กับหน่วยบริการในกระทรวงสาธารณสุข ให้ได้ตามวัตถุประสงค์ที่ตั้งไว้ของโครงการผลิตแพทย์เพื่อชาวชนบท
ในงานก็มีการบรรยายพิเศษนะครับ การอบรมเชิงปฏิบัติการ รวมทั้งการแลกเปลี่ยนการนำเสนอผลงานวิจัยและนวัตกรรมทางแพทยศาสตร์ศึกษา ทั้งแบบวาจาและแบบโปสเตอร์ และการจัดแสดงนิทรรศการแสดงความก้าวหน้าของสื่อการเรียนการสอนด้านการแพทย์ โดยปลัดรองปลัดกระทรวงสาธารณสุขก็กล่าวว่าเวทีวิชาการแห่งนี้จะช่วยสร้างความสัมพันธ์และสร้างเครือข่าย ส่งเสริมพัฒนาต่อยอดองค์ความรู้ด้านแพทยศาสตร์ ซึ่งผู้เข้าร่วมประชุมก็จะสามารถนำไปพัฒนาการจัดการเรียนการสอนให้ดียิ่งขึ้น สอดคล้องกับแผนยุทธศาสตร์กำลังคนด้านสุขภาพ ในการเพิ่มจำนวนแพทย์ที่ยังขาดแคลนอยู่ในปัจจุบัน ด้วยการยกศักยภาพโรงพยาบาลศูนย์และโรงพยาบาลทั่วไป ให้เป็นศูนย์แพทยศาสตร์ศึกษาครับ
ซึ่งการยกศักยภาพเป็นแพทย์ศูนย์แพทยศาสตร์ศึกษาเนี่ยนะครับสิ่งที่จะได้ก็คือหนึ่งนะครับเราสามารถที่จะผลิตแพทย์เพิ่มได้ขึ้นมากขึ้นนะครับสองนะครับก็จะเป็นการเพิ่มศักยภาพในการให้บริการนะครับเนื่องจากว่าการเป็นศูนย์แพทยศาสตร์ศึกษาเนี่ยนะจะต้องมีการจัดบริการนะครับมีการจัดการเรียนการสอนนะครับที่ที่เป็นเฉพาะทางนะครับก็การดำเนินการตรงนี้นะครับที่เราวางแผนไว้เนี่ยนะครับถ้าหากว่าดำเนินการได้ตามตามแผนก็จะสามารถที่จะผลิตบุคลากรได้เพียงพอนะครับกับความต้องการ